ไปดูกันที่ความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะรถบรรทุกดินค่ะ วิ่งฝุ่นตลบทำถนนพัง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานนำป้ายประกาศสั่งหยุดขุดบ่อดิน นางสาวณหทัยเงินทองผู้อำนวยการกองคลังรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 5 นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานเข้าตรวจสอบบ่อรุกรังนะคะของนายทุนรายหนึ่งที่บริเวณหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ตำบลหนองตะพานที่มีรถบรรทุก 10 ล้อบรรทุกดินวิ่งเข้าออกตลอดทั้งวันทำให้เกิดฝุ่นตามถนนและทำให้ถนนพังจนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนค่ะนอกจากนี้นะคะรถบรรทุก 10 ล้อเนี่ยยังวิ่งแบกน้ำหนักเกินตามกฎหมายกำหนดและร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องก็เงียบสุดท้ายค่ะทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานจึงลงพื้นที่นะคะพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบบ่อลูกรังและทำหนังสือคำสั่งให้หยุดทำการขุดดินถมดินหรือจัดการป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือจัดการแก้ไขการขุดดินหรือว่าถมดินติดป้ายประกาศแปะบริเวณด้านหน้าบ่อลูกรังทางด้านผู้อำนวยการกองคลังค่ะรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองจากกรณีที่มีรถบรรทุก 10 ล้อวิ่งขนดินนะทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วแล้วก็ยังทำให้ถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรเนี่ยพังเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะก็มีอำนาจสั่งระงับการขุดดินถมดินเพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องมาแก้ไขให้ชาวบ้านไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องดังกล่าวอีกในส่วน ที่รถบรรทุกวิ่งแบกน้ำหนักเกินนะคะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าชุดขนส่งจังหวัดระยองเนี่ยเข้ามาตรวจสอบจับกุมค่ะ